สวัสดีค่ะ อาจารย์ช่อลดาสุริยโยธิน อาจารย์ประจำภาควิชาศิลปะการแสดงประยุกต์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ งานอีกอย่างหนึ่งที่ทำนะคะ ก็คือเป็นนักแสดงในกลุ่มละคร New Theater Society ค่ะ สำหรับในภาควิชาของเรานะคะ ก็มุ่งเน้นในเรื่องให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำละครเวทีค่ะ
อาจจะไม่เป็นเช่นนั้น เขาอาจจะไม่คือแหลกกล้าหาญเยี่ยงวีรบุรุษ
ไม่ว่าจะเป็นการกำกับการแสดง การแสดง หรือว่าจะออกแบบเครื่องแต่งกาย ออกแบบฉาก ออกแบบแสง ก็สามารถทำได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ เรียนภาควิชานี้ สิ่งแรกเลยก็ควรจะต้องเป็นคนที่ชอบกล้าแสดงออกค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเต้น
เป็นไรหรือ
ร้องเพลง หรือว่าการแสดง
รู้ไหมว่าข้าไปหลงป่ามาข้าเจออะไร
อะไรหรือ
เออควาย
ว้ายควายเราชาวนาอยู่กับควายพอเป็นงานไทยเราขี่เราควายขึ้นบ้าน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
และก็ห้ามเขินอายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขินอายเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรามีความสามารถทางด้านไหนบ้าง
มีความสามารถทางด้านเต้นบ้างไหมคะ
อย่างที่สองนะคะ ควรจะทำงานเป็นทีมค่ะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เออหน้า วางเนี้ยตรงนี้นิดนึงเอาวาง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 
ถ้าเกิดไปนั่งกินแรงเพื่อนเนี่ยก็จะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมช่วยเหลือเพื่อนในการทำละครกันด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็พร้อมที่จะให้ตัวเองเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ โดยการไปชมละครเวทีเยอะๆ แต่แค่นั้นไม่พอนะคะ ก็ชมภาพยนตร์หรือว่าฟังเพลงใหม่ๆ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แล้วก็ทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นในการทำงานละครค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดค้นพบตัวเองแล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ก็มาเจอเรากันได้ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ